งงจัดเลย
ทำไมมันดูของมึงมันดูดั้งโด่งจังเลย
อุ้ย
อุ้ยพี่เวลามีแหวนอ่ะ
เจ็บเหรอ
เจ็บ เฮ้ย
เราต้องแบบมีอะไรลงท้ายด้วย
แว็กแว็กใช่ใช่ใช่ คิ้ว
มึงแว็กมาเหรอ
เดี๋ยวนะ
ใช่ดิ
อ๋ออยากไปแว็กคิ้วบ้างอ่ะ
เอ๊ะนี่ใครนะคุ้นปะ
นี่ไง
แม่มึงอ่ะ
นุช
มุชรี
พี่ต้าคนสวยไอ้พร้อมบอก
สวัสดีค่ะลูกสาวคนสวย ของคนสวย
ว้าวว้าวว้าว
ไหนขอเสียงนั้น
เจ้าขัว
อุ้ยอะไรอ่ะ
เก่งเจ้าสัวเจ้าสัว
คุณสครีมคะรู้สึกเป็นยังไงกับวันนี้บ้างงานวันนี้งานวันนี้
หน้าเล็ก สนุก
ไหมสนุกไหม
มันไล่อยู่นะน้องพร้อมดูนะ
อะไรวะอะไรวะ
วันนี้หนักสุดอาการ
เมา
งงจัด เราจะมาให้ดูบรรยากาศในงานกันนะครับ
พี่เจมส์ไอ้เหี้ยมันบอกว่าอ้ายน้องตะ
เฮ้ยพี่เจมส์ คิดถึงพี่บูมจังเลยน้องมอส เราจะให้ดูคนที่เขาเหมือนตามากๆนะฮะอุ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราโดนลิขสิทธิ์
เล่นลิขสิทธิ์เหี้ยอะไรมันมีลิขสิทธิ์
สิทธิส่วนบุคคล
ได้ไม่เป็นไรเราไลฟ์เราเหมือนสื่อ
เหรอ มาเขาหายไปแล้ว วันนี้ก็คนเยอะมากนะครับหมายถึงว่า คน ที่มาดูรวมถึง
ไม่ใช่พี่คิมใช่ไหม
แล้วคนบูมไปฉีดวิตามินมาขาวขึ้นไหม
ใช่ใช่
คิมมอน
คิมมอนใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาเข้ามา
เดี๋ยวไปตาม
ไอพอเป็นไรวะ
พี่เยลลี่กับพี่ตา
เฮ้ยเกินเบอร์
พี่คิมก็มา
น้อง
เรียบร้อยกูได้มีมอีกแล้ว
ลิ้นมึงยัง
กูได้มีมอีกแล้ว เฮ้ยฟิลเตอร์นี้หน้ามึงแบบ2 ขวบอ่ะ
นั่น
จมูกกูโด่งจังเลยฟิลเตอร์นี้ไม่ได้ทำมาเนี่ย
โอ้
ช่างแต่งหน้าอันดับหนึ่ง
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 ว้าว
ว้าวเฮ้ยทุกที่คือรันเวย์
เออเอาซี่เอาซี่
โอ๊ยมาทำอะไรอ่ะ
โอ้ ไม่รู้เลย
เราเตรียมกันหน่อยไหม
แต่ว่าของใช้บ้านหรอ
ให้ดูของขอบคุณผู้ support ด้วยนะครับของใส่บ้านเซฟด้วยนะครับ
ใช่ฮะขอบคุณนี่พรีเซนเตอร์หลัก โอ้โห
พรีเซนเตอร์หลักที่อะไรดังแดก
ใส่ฟิลเตอร์กูไหมน่ะ
ใส่ยูปัง
เขาก็กลับเข้ามา
เดี๋ยวเที่ยวกับกล้องมันเยอะเดี๋ยวคิมเขาเห็นคิมกิน food support กันเลย
โอ้ยเขากรีดให้มึงอ่ะ บอกมือ อะไรวะเนี่ย
เติม
ไปจี้อยู่ไหนอะ
เออคุณโก้เป็นอะไร ใครคืออองชองเป
มาด้วย
นั่นน่ะสิครับ
ใช่หรอ
บูมคือชองดองเดย์
อารมณ์ตรงอะไรวะ
บูมของกง
ใครคือองชองตอง
ใครคือเป็ง
เน่เน่ ชื่ออะไรนะ
เนเน่ว่ะ
น้องไม่เคยได้ยินหรอที่คนเขาแกล้งก็เพราะว่าเฮ้ยไอปอนทุกคนไอปอนมันแกล้ง
ใครคือปอน
ไอ้น้องปอนน้องปอน
เอ้ย FC น้องปอน
น้องปอนบอกว่าน้องไม่เคยได้ยินหรอที่คนเขาแกล้งก็เพราะว่าชอบ
ตามครับติดตามนะปาโลมาบิน
ปลาบนฟ้าปลาบนฟ้า
ชื่อลำปาโลมาบิน
อันนี้คือดูหน้าคนพูดชื่อเรื่องผิด
ติดตามน้อง
น้องปอนน้องปอน
ติดตามน้องพร้อมนะครับ
น้องปอนน้องปอน อะไรครับเนี่ย
ปลาโลมาบิน
ปลาโลมาบิน
อยากแต่งหน้าเราได้อย่างเงี้ยพี่เด็ก
กูก็ทำไม่ได้อ่ะ
ขอร้องแหละขอร้องอยากได้แบบนี้เลย ที่เป็นแบบฟิลเตอร์ โหมันไม่ได้
นี่อ่ะ แล้วก็จุด
ไม่ตอนแรกคือว่าเออนึกว่าจะเอามาแทงเลย มีมันผสมกันอะ
จิ้มตรงนี้จิ้มพริก นี่ไง
อ๋ออันนี้เอามาทำเป็นกระได้ปะ
เฮ้ยเราแขนใหญ่มาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีใครเห็น เหมือนพี่บุ๋มถอดวิกเลย เอาก็ได้เหมือนกัน
เน่เน่
มี
งงมาก เอาละฮะ เราจะถ่ายไป อุ้ยฟิลเตอร์หลุด
มึงจริงเขาเป็นแรงเขาแบบว่าเดินอย่างเงี้ยเดิน
อ่อนน้อมอ่อนน้อมอ่อนน้อม แต่ไม่มีใครทักเลยนะ <laughs> ย่อไปก่อน ย่อไปก่อน นี่นะฮะ จะให้ดู พี่บ่าวตัดผมทรงอะไร เออตัดผมทรงอะไร เขาเผื่อเขาอยากเอาไปตัดบ้าง
มันเลยค่ะ
เออ อะไรวะ
ชื่ออะไรนะจีจี้
ใคร
จีจี้นั่นชื่อคนนู้นจีจี้
มันไม่มาสักทีอ่ะ
จะพูดชื่อถูกได้
เฮ้ย อ่ะรอดแล้ว
เราน่ารักทุกคนเลย
อ๋ออยากมีแฟนนะ
ไม่ใช่นั่นมันชื่อคุณโก้จี้กับบุ๊คใครหล่อกัน ตาครับ นี่
อยากมีแฟน
ออกอากาศได้ก่อนเลย
น้องเราโสดนะ
ยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่ง
อุ้ย แล้วจะอีกแล้วโอ้ย อุ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คู่จิ้นคู่มา
เอาแล้ว
ไหลอยู่
เออ
ใช่จีจี้
หอมเลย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  มองกล้องหน่อยครับกล้องนี้หน่อย
เนเน่มาทำ
หน้าเออจังวะ เนเน่อยู่ในเนเน่ จริงเขา
บอกมันไม่มีคุณจะเปิดไม่มีนี่ฟังไว้แล้วนะ
เฮ้ยมึงคนนี้หรอ
ใช่อ่ะ
วันนี้บูมไม่ได้ใส่เสื้อมาครับ
อ้าวเหี้ยนี่มัน
ใส่
ไม่ใช่
เฮ้ย
อะไร
สวยอ่ะ
อะไร
ไม่เมื่อกี้ กูสวยปะ
โอ้ไม่บอกมึงสวย
แต่มึงลองทำสวยดิทำสวย ไม่ไม่สวยเลยอ่ะ
เอาใหม่ยังมีแฟนยังมันต้องทำตาหวานเหรอ
ไม่ใช่เหมือนมิมี่
โอ้ยก็เลิศอยู่นะไอ้ต้ามาทำสวยดิทำสวย
ทำอย่างนี้ทำ
ทำให้หน้าสวยอุ้ย
ไม่เรียง
ดูปากดูปาก
ไม่เป็นไงเราไม่ฟังแล้วเนี่ยไม่เอากักกักอ่ะ
ไกล
เฮ้ยถ้าคุณอ่ะถ้าคุณมากกูไม่เกี่ยวนะ แล้วจะบอกว่าไม่มีงานไม่ได้นะแล้วจะบอกว่าไม่มีงานไม่ได้
ทำไมก็
ทำไม
วันนี้มากินส้มตำร้านพี่เอียงครับ
ดึงหาผู้ชายหมดแล้ว
ใส่ฟ้าเขาใส่เสื้อนะ ว้ายฟิลเตอร์ เฮ้ยพี่เป็นอาขำเหมือนคน
อะไร
พี่เจมส์กู
คนนี้ชอบ
พี่เจมส์นั่นเหมือนเด็กอ่ะ เขางงหมดแล้ว เราก็ยังพี่เจมส์นั่งนี่แกจะได้หยุดพูด
ทำผลไม้ เหนื่อย
หัวเราะ
น้ำตาไหลแล้ว
นั่งมันไม่ดูโดดเด่น
อะไรนะ
แค่เพื่อนก็โดดเด่นแล้ว
เหนื่อยอ่ะ
อยากมีแฟน
นี่ไงนี่ไง พี่เจขออีกทีหนึ่งขออีกทีขออีกทีหนึ่ง
ขออีกทีนึงขออีกทีนึง
คุยกับใครอะ งงมาก
เผื่อแบบ
แล้วคือไม่มีใครเลยนะตรงเนี้ย
ก็เผื่อแบบว่าผมอยากมีแฟนเหมือนกันกดกลับมา
โอ้โหเอฟเฟกต์มึง
แต่เอฟเฟกต์อันนี้มันเลิศ
ไม่ได้ปังมากมึง
โอ้ยเห็นสิว
กูทำดูนะ
เก่งทองเพื่อนเราโสด แกนั่นแหละหันมาดิ
ได้เหรอ
งงมาก
ไม่ถึงเขา
เรา
ไม่ได้ปะ
เหนื่อยแล้ว
วันนี้คนน้อยอ่ะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ครีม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 
ครีม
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 สวัสดีครับ สวัสดี ไปไหนอ่ะ
คือชอบตัวเองนะแต่แบบโยนใส่เพื่อนไปหมดอ่ะ คือตัวเองอยากมีผัวนะ
โอ้ย ไม่ได้ยินทุกคนไม่ได้ยินนะ ทุกคนไม่ได้ยิน งงมาก
อย่างเงี้ยเอาเพื่อนมากันซีนแบบ
เหนื่อยปะ
หัวเราะอะไรมาก ใครจีบใครอยู่ไม่มีนะครับ ไม่นะเต้นเพลงได้ไหนอะ ได้ยินเพลงกันไหมฮะ
เขายังร้องอยู่เลย
แก๊งนั้นเข้ามาอีกบอก
มึงเล่นตามมึงเต้นตามเดี๋ยวกูเต้นตาม เฮ้ยทำ
ถือให้ไหม
เฮ้ย มันไม่เข้าหน้ากูโอเค
เต้นท่าทุกเพลงเป็นท่าไปแซ่บแต่แต๋วไปแล้วนะไอ้จี
โอ้ยชอบขนนกนั้นจัง เอาไปนี่ดิ ตี
ใครเอาฟิลเตอร์กูไปวะ
พี่เจมส์พี่เจมส์ป่ะพี่เจมส์ป่ะ
เจมส์
ใช่ ถ่ายรูปมัน
เขาจะขึ้นไป
เอาเหรอ
ไม่รู้เลยเนี่ย
เออ
spoil
ไม่เป็นไร
ขำจนเหนื่อยแล้วมึงเหนื่อยแบบ
ดูถ้าที่เขาจะให้เบื่อ พี่เจมส์พี่เจมส์ พี่เจมส์ไหนต่อให้เพื่อนผมไง ไหนต่อให้เพื่อนผมไง
อ๋อ เลิศนะ
โสดครับโสด
โอ้ย ขอบคุณนะคะที่เล่นด้วย
ไหนแกทาลิปมาปะเนี่ย
ไปไหนเหรอครับ เซฟลงไปกินข้าว
เซฟกินก๋วยเตี๋ยว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ
ไม่ไหวแล้ว
เซฟกลับแพร่แล้วเหรอ เร็วเกิน
ไม่จะทายจัดเลยกับแม่
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นไก่ อันนี้เขาน่าจะโชว์ยังอ่ะ ยังเอาเหรอโอเค
จะมา
ไปดูปะล่ะ
ที่นั่งมี6ใบ อะไรนะ
เฮ้ยมา
เนี่ยตรงข้างอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะ
เซฟอะ
ไลฟ์ซาลอน
อยู่บนรถ
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเอา
สวัสดีค่ะ
ไอเซฟเต้นหน่อยดิ เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย อะไรวะ
เขาให้มาช่อหนึ่ง
เอาแล้วพี่เจมอีกแล้วมาอยู่ทุกเฟรม อยู่ทุกเฟรม
ทำไมทุกเฟรมมีแต่พี่เจมส์เต็มไปหมดเลย ทำไมข้างหลังมันคือแก๊งผู้จัดการหรือเปล่า
ใช่ใช่
ข้างหลังคือแก๊งผู้จัดการ
แก๊งผู้จัดการ
ไม่ได้
สวัสดีครับ
ดูโชว์ปะล่ะ โอ้ยชาร์จแบตโทรศัพท์เพราะว่าชาร์จ
โอ้ย
ได้เหรอ
เฮ้ยมึงแบตอืดใช่ไหมไลฟ์แทนหน่อยดิแบตจะหมด ทุกคนครับเดี๋ยวไปดูเครื่องต้านะครับผม ลาหน่อยลาหน่อย ลาหน่อย เฮ้ยลาหน่อย
สวัสดีครับก็อันนี้เป็นไลฟ์ของ
ถ้าคนดูถึง 5,000 คนจีจะถอดฟันหน้าแล้วเป็นของรางวัลครับ
ใช่แล้วก็จะถอดฟันหน้าเข้าถอหัว
ปูเลยอุ้ยมาดูอยู่หรือเปล่า
โอ้ย
แม่
ดูแน่นอนดูแน่นอน
ลุงมนต์สวัสดีครับ
พ่อผมไม่เล่น สวัสดีครับ
เซฟไม่ใช่นี่จี
อ้าวผิดคน พี่บ่าวต้าอ้าวก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ผิดอยู่ดีปากแดง
ๆอ้าวอันนี้ก็ไม่ใช่อะไรวะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยงงมากไลฟ์อยู่เหรอ
เฮ้ยไลฟ์ซ้อนลอยเหรอ
ไลฟ์ซ้อนไลฟ์อีกแล้วทุกคนบ๊ายบายครับเจอกัน
อ้าวอันนี้ก็ไม่ใช่อะไรวะ
ค้างไปแล้ว
คือปลอมมากเลยอ่ะกูว่ากูไม่ใช่หน้าแบบนี้
ระวังหัวนะ
ตกใจ
ทีนั้นไม่เปลี่ยน
ไม่ติดอ่ะหน้าไม่ติด
อีกกูแล้ว
คิมลุกดิ
มาได้คนเดียว
เทมานั่งนี่ดิ
ทำไมเนี่ย
ลุกสิลุกสิลุก บอกให้มึงลุกเออเซ็น
ไม่ใช่ไม่
เทมานั่งนี่
โอ้ติดแล้ว
มึงยิกอะไร
เก่งทองไง แกงเก่งทอง
มันไม่ได้ว่ะ ฟิลเตอร์มันติดคนเดียวอ่ะไม่ชอบ
กูขอติดกู
มันมีอันอื่นไหม
ไม่เอา
อันนี้
มึงคิมได้เพื่อน
ไหนอ่ะเอา สนิทกันเถอะเอ้ยเอามาคิดกันดีนะ เชอรี่ป่ะ ไม่ค่อยได้ว่ะ
ไปแล้ว
ได้ปะไม่ได้หรอ บุกเข้ามาดิ ได้นั่งไกลหน่อยอ่ะ เทตัวมา เทไปแป๊บนึงกูยังงงว่าอันนี้คืออะไร
มึงจะกดจริงทำไม มึงเอาลงเฉยๆดิเอาลงแบบ
ไอ้บูมมันติดคอกู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเต็ม เต็มตรงนี้
เฮ้ยทำไมไปทักกันแต่ผู้ชาย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยงงไปหมด งงไปหมด
แย่งสิ
ดิวกันตั้งนาน
เพื่อนผม
โอ้พี่เจมส์อีนี่แน่ปากเหรอ
ไม่เมื่อกี้จังหวะที่เพื่อนชอบน้ำกับน้ำหยดเลย
ได้
นี่วิ่งเข้าไปจำได้ไหม
พี่มี่จำได้ไหมเฉยเลยดู นี่ปาดหน้า
อีกคนนึงของ
ไม่เป็นไรมีอีกคนยังมีอีกคนนึงอุ้ยนี่ไม่หลักเกินเบอร์มาก
คนไม่
ได้ใหญ่โอ้ยได้เกียรติมาก
ดีม
นี่คือไลฟ์ใคร
ไลฟ์
มาแล้วเคลียร์สิ
เออยังไง
ฉันรู้จักเขาอยู่แล้วตั้งนาน
ก็ใช่แต่ฉันดิวให้เพื่อน
ทำไมต้องแย่งเพื่อนอ่ะ
ฉันดิวให้เพื่อนแล้วอยู่
จริงๆอ่ะตรงนี้จริงๆอ่ะเราควรจะแบ่งคนละครึ่งกันด้วยว่าใครคนไหนคนไหนแบ่งคนละครึ่งถ้าเธอโซนนู้นเธอผู้ชายโซนนู้นไป
เจมี่รอนานแล้วเจมี่รอนานแล้ว
อะไรเนี่ย
แล้วทำเป็นรูปอยู่นิ่ง
เฮ้ยไม่เอาหัวแบน
ไอจีเนี่ย
อะไร
อะไรนะ ที่กูทำอย่างนี้มึงเหรอ
อะไรวะ
เขาบอกว่าพี่คอปเตอร์น่ารักมากโอ้โห แล้วทุกคนนี่คือพี่คอปเตอร์หมดเลย
คอปเตอร์น่ารักมาก
จบแล้ว
คนในไลฟ์บอกว่าน่ารักมาก
เดี๋ยวกูต่อเลย
น้องได้ยินหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่เราใส่ไว้แหละ
อ๋อเมื่อกี้คอปเตอร์ไปในไลฟ์แล้ว
แต่ไม่ได้ใส่
พี่เจมบอกว่าชมพี่เจมหน่อย
ชมพี่เจมส์หน่อย
พี่เจมหน่อยค่ะทุกคน
ไอจีเอากล้องหันพี่เจมหน่อย
อะไรนะ
ชมพี่เจมส์หน่อยค่ะ
มีคนบอกว่าพี่คอปเตอร์ชอบพีพี
ใช่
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 เฮ้ยเฮ้ยต้องหงุดหงิดอะไร
เขาตั้งยังไงนี่เขาตั้งยังไง เขาตั้งยังไง
อะไร
ตั้งให้ตรงไปเลยพวกเคสมันหนัก วันคนสองคนนะมันหนัก
ไม่ใช่มันตั้งได้ที่ไม่ตั้งได้
ปักไม่เข้าแล้วพี่
พี่เจอยู่แก๊ง
เดี๋ยว
ไม่เหรอ
ตั้งกล้อง
ตั้งตรงๆเลยอ่ะ ไม่ต้องเอียง
พี่เจมอยู่แก๊งพีพีไม่ใช่เหรอ
ใช่นะ
พี่เจมอยู่แก๊งพีพี
ใช่อ่ะ
อะไรนะ
ทำไมต้องเชิดขนาดนั้น
ไปไหนแล้วคอปเตอร์
คอปเตอร์ขึ้นไปแล้ว นู่นนู่น
ที่ถึงไหมบูมหน่อยนะบูมหายไปแล้วบูมมา
พี่มี่
เอิร์ธ
เอาโทรศัพท์
แต่งตัวดีๆหน่อย
ไม่นั่งเหรอ
มึงทำอะไรกันชิดหน่อย
ไม่มีอะไรทำเดี๋ยวไว้อยู่
นั่ง
ขอบคุณ
อ่ะนั่งไปไอ้บูมเข้ามา
ออกไปมึงอะออกไป
อะไร
เล่นสินอารมณ์เล่นสินอารมณ์
ไม่ได้เป็นนักบอลไงเลยอารมณ์ไม่ค่อยร้อน ไม่ได้เป็นนักบอลถอดมันไม่ได้เป็นนักบอลถอดเสื้อจีหรอกอารมณ์ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ทำไมมึงมีฟิลเตอร์คนเดียวอ่ะ
ใช่ไอจีนะ
ฟิลเตอร์อยู่ที่หน้าไอเซฟด้วยจริงๆแล้ว
ใช่เหรอ
เออฟิลเตอร์อยู่ได้
ฟิลเตอร์อยู่ที่หน้ามึง
กูไม่มีแค่แสง
รู้ทำไมมันเป็นประกายแวบๆแวบๆที่หน้ามึง
เธอชอบผู้หญิงเหรอ
อ๋อมันหน้าทุกคน
ครีมชอบผู้หญิงเหรอ
ไม่รู้
ครีม เร็วฉันพาไปจับจิ๋มคนนั้นเร็ว นั่นน่ะกระบอกชมพู
ได้เหรอนี่ก็ได้เหรอ งงว่า
หมดแรงแล้ว
คือก่อนหน้าที่กูไปทักอัพอ่ะพี่เจมแบบเอาเครื่องสำอางใครก็ไม่รู้มาแต่งให้กูด้วยกูวางอยู่บนโต๊ะ
วันนั้นแต่งแล้วผื่นขึ้นหน้าเลยอ่ะ ถือว่าแปลว่าโอเค ซึมแปลว่าซึมดี
มึงพูดกันเลย
ซึมลึกถึงเซลล์ผิวแปลว่าซึมลึก
ซึ่งไม่ต้องจ้างแล้วคนนี้เพราะคิวเขาเต็มตลอด
ลองก่อนลองเช็คดูก่อน
ลองหัวใจ
อย่าเพิ่งด่วนตัดสิน
อันนี้ด้วย สีฟ้าครับ
สีฟ้าก่อน
เฮ้ยแดนเซอร์กลับแล้วแดนเซอร์แซ่บอ่ะ แดนเซอร์แฝดแซ่บอ่ะ
ชื่ออะไรนะป๊อปกับปอน
หรอแหมนี่ยังไม่
รู้ชื่อ
โอ้โห
น้องเคยอยู่เต็ม
ใช่ใช่ใช่
เวียดนามเต้นมาก่อนนะ
ชื่ออะไรนะแล้วเธอชื่ออะไร
ชื่อเป็นนา
เบนนา
ใช่ เดี๋ยว
เอาแล้วบอกเลยว่าทั้งหมดขอทั้งหมด
เพื่อนเราชอบทั้งแก๊งเลย
งงมาก
พี่จะเหมือนเรา
กูก็ต้องเอ็กซ์สวยก่อนไงเขาหันมา
มึงก็ไม่กลับกล้องไงจริง
เออเพื่อนดาวเพื่อนเราโสด พร้อมนะพร้อมแล้ว
ปังมาก
เฮ้ยประกาศอะไรใส่กู
เฮ้ยไม่ใช่กันใส่มือที่ไหนอ่ะ
เขาบอกว่าหมอดูทักบอกว่าจะได้ผัวเป็นเสื้อสีดำ
อุ้ย
นี่เหรอ
นี่ไง
บ้าไม่เห็น
คนไหนอีกอะ
อุ้ย อุ้ยมันเป็นเลนอันเนี้ยมึง แล้ว พี่เต็มได้
ชื่ออะไรวะ
เป็นนะ
เรียกชื่อใครไม่ถูกเลยสักคน ไอ้ต้า
เสื้อดำเป็นนาชอบ เฮ้ยแกเสื้อดำ เพื่อนชอบ
นั่งเป็นแบบว่า
อุ้ยไอ้บูมมึงจีบสาวให้พี่เจมส์ดิ
อะไรนะ
มึงจีบสาวให้พี่เจมส์
มึงดูดีที่ไม่มีเลยตรงนี้
เดี๋ยวเขาไม่ช่วยซับหน้าหรอ
ฮะ
เขาไม่ช่วยซับหน้า
เฮ้ยก็ไป สับหน้าอะไรอ่ะ
งงมากแล้วคือ
เฮ้ยทำไม
ได้แต่งแก๊งนี้ไหมไม่
ไม่
หน้าให้
คือที่ชู่เฉย
งงมาก
เฮ้ยเดินเนียนในกลุ่มเลยนะ
โอ้โหแล้วชุดสว่างแจ้
ตัวไม่เด่นไงกู
ไอ้กีตั้งก็จะเป็นเนียน
อุ้ย
ไม่เป็นไรซัมซุงมันแข็งแรง
จริงจริงจริงใช่ใช่
เอ้าแล้วไม่ติดไอ้บูม
แล้วเขาชอบไปอยู่ตรงที่แบบผู้ชายเยอะ
ถ่ายอะไรนะ
ที่กูว่าแสงว่าแสงได้ปะ
แสงไม่ได้ไม่ได้เลยลองแล้ว
พี่ทุกคนนะพี่ ไม่ดูฮะ นี่ บ้านสตาร์ฮันเตอร์
ขึ้นเวทีอ่ะ ถีบผมตัวที่ขึ้นไปเลย
รู้จักปะ
สตาร์ฮันเตอร์
กินตอนซื้อกันนะ
เออกินตอน
กำลังเล็งใครอยู่ เขาเหมือนเขาเล็งใครอยู่กับคนนะ ดูดิฉันชอบคือแบบว่า
ชื่อแบงค์
แบงค์
เปิดมารูปแรกที่เจอแกตะโกนเลยแบงค์เร็ว
ตา
มีสองแบงค์
สองแบงค์ด้วย
ให้งงทำให้งง
เรียก
ไม่ได้
เหมือนไม่รักทำตัวแบบ
เลยแบงค์แข็ง
เจ็บ
อะไรนะ แบงค์
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร
เขาพูดผม
ไม่เป็นไรครับดีแล้ว
ช็อตแรง ช็อตพี่เขาแรงอ่ะ
พูดว่าอะไรวะ
ฮะ
มันพูดว่า
เพิ่งเห็นว่าจีอยู่
แรงมาก ทำอะไร
พี่ตาเป็นอะไร
เป็นน้ำลาย
เอ้า
ถือขึ้นเวที
ไอ้คิมชอบคนนี้คิมชอบคนนี้
จริง พี่คนช่างแต่งหน้าค่ะ
เล่นน่ะเหรอ
ใช่คิมชอบมาก
เดี๋ยวก่อนรอ ใครแล้วนี่หล่อนะ
ใคร
ได้ปะ
ได้อยู่
มาชั้นห้าเดินเข้าไปในวง
ไปแนะนำตัวไปแนะนำตัว
ว้าว
ครีม
บอกว่าเป็นแบบ
คิม
ครีมค่ะหนูชื่อครีมมากับจีมากับ
ชื่อครีม
ชื่อครีมค่ะบิวทาเลนต์ รุ่นที่อะไรบอกมาเลย
บูก้าทาเลน
บูก้าทาเลน
รุ่นที่ห้า
สวัสดีค่ะครีมบูก้าทาเลน
สวัสดีค่ะครีมค่ะบูก้าทาเลนรุ่นที่ห้ากำลังจะจบภายในปีนี้อย่าลืมไปงานรับปริญญาด้วยนะคะ
โอ้
เลิศ present present เราเข้างานรับปริญญา ได้ผมใหม่เลยนะ
หรือว่ามันเป็นวิธีจีบคนวะถ้ากูเดินไปแล้วบอกว่าเธอเพื่อนเราจะมารับปริญญา
เฮ้ย
เพื่อนเราชอบเธอ งานรับปริญญาเพื่อนเราหน่อย
เดี๋ยวขอเล็งก่อน
คนไหนก่อนคนไหนคนไหนบอกเสื้อดำ
หรือว่าวันนั้นอ่ะวันนั้นเป็นใส่เซตสีดำเนี้ยมาทั้งหมดเลย
คิมพี่คิมพี่
ใครอ่ะ
คิมอน
เขาคือใครวะ
เอ้าพี่คิมไง
เมื่อกี้ที่โดนปาก
อ๋อ
ดูเลยนะไปเลยอ๋อไป
ไปไหน
เดินไปแนะนำตัวเดินไปแนะนำตัวเดินไปแนะนำตัว
เร็วมันเป็น mission มันเป็น mission เร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็วครีม เร็ว เร็วเร็ว
แม่ต้องภูมิใจในตัวมึง
เร็วเร็ว
กูอยากเลิกคบพวกมึงเป็นเพื่อน
ไม่ ไม่
ครีมวงแตกแล้วเนี่ย
ครีมตัวหนูต้องติดเทรน
เร็ว
ต้องพูดอะไร
ตอนนี้แนะนำตัวเฉย
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ในวง
ไป โอกาสเดียวนะ
เดี๋ยวเขาจะกลัว
เอาคนเดิมก็ได้ที่ชื่อพี่กิมมอนกับคอปเตอร์ก็ได้
ก็สวัสดีค่ะพี่มอนหนูทีม
แค่นี้
กล้าทาเลน
เอาถือด้วย ถือด้วย
มึงถือ
ไม่เอา
ที่เอาเข้ามากูปิดพุงตัวเองอยู่
คอนเทนต์แรงเลยวันเนี้ย
เร็ว
ดู ขึ้นเทรนอันดับหนึ่งอีครีมเลยวันนี้แน่
แต่เป็นโดนด่านะ
เร็วมีสองพยางค์เลยชื่อมึงอะเร็วขึ้นแน่ อีครีมแน่
ครีม
ไปกิฟ
เดี๋ยวเขาไปแล้ว
ไม่เอา
เออไปแล้ว
พี่เจมส์กูแบบคนอื่นแล้ว
สวยอยู่
ดูกูลง คิมยังไม่แต่งรูปให้กูเลย
โหลดเสร็จยัง
หน้าเหมือนโจรเลย
อะ คิม
พี่เจมส์
ไปตัว
พี่เจมส์เหรอ
เฮ้ยแล้วอันนี้คือยาวเลยป่ะไปยาวป่ะ
ไปยาวเลยพี่
ลองถามให้หน่อย
ยาวไม่ยาว
ไม่เอา
ไม่รู้
ต้องถามเขาป่ะ
เออถามจี้
พี่เล่า
ยัง
จี้
อุ้ยเปลี่ยนฟิลเตอร์ก็รอดแล้วอันนี้เข้าได้ อ้าวไม่มีฟิลเตอร์อีก สวัสดีครับ bye ฮะเสียไปแล้วยังอยู่ครับบูมยังอยู่
ทำไมบูมสาวกว่าฉันอีกอะ
พี่เวลาเพิ่งโตไง อุ้ยเมื่อกี้เพื่อน พี่ต้าทรงนี้ดี ไม่ใช่ทรงผมนะ หมายถึงอะไรวะทรงอะไรวะทรงจมูกเอ้ย
อุ้ย
ทรงนมอุ้ย
อุ้ย
อ๋อไอจีมันแหละทำอะไรก็ทำอ่ะ
ทรงนมบูมก็ดีครับช่วงนี้
ไอคิม
นมกำลังโตเลยนะครับ
bye bye เอ้าเราเซฟใส่คู่นี้ขึ้นน่ะเหรอ
ไปดูไหม
ให้กูไปดูปะเออ
ไปดู
ไปดูได้ไหม
ได้มีบัตรไปดูเดี๋ยว
ไปดูมันหน่อย
ไปดูโชว์นะครับทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เอาของไปด้วย
ฮะ
อันนี้ไว้ตรงนี้
ไว้ตรงนี้ก่อน